สวัสดีครับคิวนะครับฐานะวุฒิแพ่งกลิ่นครับเสาร์อาทิตย์มีแค่สองวันแต่กันและกันมีแค่สองเรานะครับ
เคยบอกไปแล้วว่าหนูชอบคนยิ้มหวาน แล้วพี่เขายิ้มหวานมากน่ารักมาก
เขาดูแบบ น่าจะเชื่อฟังอ่ะ
คือแบบว่าเป็นคนดูอ่อนน้อมถ่อมตนนะคะแล้ว
เดี๋ยวแป๊บนึงนะคุณมองหาอะไรบนเวทีนี่ฮะ
ก็มองหาคนที่ดีและเหมาะสมกับดิฉันช่วงนี้ดิฉันไม่อยากกินไก่ทอดนะคะช่วยเดินถัดไปเลยค่ะ
ผู้พันแซนเดอร์
เสียงแบบน่ารักไงก็เลย ไม่มีปัญหา
เสียงเขาน่ารักตัวไหนเสียงเขาปกติมากเลยอ่ะ
เอาผู้หญิงเขาตกหลุมรักเสียงอย่างน้าไม่ได้หรอก
อ่า อ่าก็ได้โอเคโอเค
คือหนูชอบผู้ชายที่แบบยิ้มแล้วดูมีเสน่ห์ยิ้มแล้วแบบมันน่ารักอะไรเงี้ยก็เลยแบบ ตกหลุมรัก
อืม
คือชอบผู้ชายตัวเล็กแล้วอีกอย่างก็คือเหมือนหมากระเป๋าอะพกพาง่าย
ที่จริงเขาไม่ใช่สเปคหนูเลย แต่ว่าหนูแอบเห็นรอยสักของเขาคิดว่าเราน่าจะเข้ากันได้หรือชอบสไตล์เดียวกัน
มีอะไรซุกซ่อนอยู่บางอย่าง
ใช่
ว้าว
ผมเป็นคนที่แกล้งมากๆครับชอบแกล้งแบบสุดๆเลยครับเขาก็สามารถแกล้งผมกลับได้เหมือนกันครับรำคาญเราได้ถ้าเราแกล้งเยอะไปแต่ว่าแบบ ไม่ใช่แกล้งไม่ได้เลย
ถ้าระดับการแกล้งของเขาคือหมากระเป๋าอะแต่หนูตอบกลับไปเป็นร็อตไวเลอร์อะ
คือเป็น feel แบบว่าถ้าสมมุติว่าเราตั้งใจทำอะไรอยู่แล้วมาแกล้งอย่างเงี้ยเราจะเป็น feel แบบเฮ้ย อย่ามายุ่งอย่านะคะ
ขอเชิญพบกับมหาอำนาจแห่งความโสดน้าเน็กเกษมสวัสดิ์ปาลกวงศ์ณอยุธยา และปรมาจารย์ด้านความรักที่ยังคงตามหารักแท้ให้ตัวเองต้นหอม ศกุนตลาเทียนไพโรจน์
ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ เทคมีเอาท์ไทยแลนด์ สองพันยี่สิบห้า แม่จะว่าไปแล้วนี่เราเข้าสู่ช่วงโค้งสุดท้ายของปลายปี สองพันยี่สิบห้า แล้วนะฮะแต่ยังมีสาวโสดอีก สามสิบ คนที่เขายังโสดและรอคอยใครบางคนบนเวทีนี้
ใช่ค่ะตัวแม่ยังสวยขนาดนี้ตัวลูกจะสวยขนาดไหนคะ
เพราะฉะนั้นนะครับพบกับพวกเธอครับสามสิบสาวโสดของเรา ว้าว โหวันนี้สาวโสดทั้งสามสิบคนของผมสวยแล้วก็น่ารัก
โอ้โหย
มีสไตล์ในแบบของตัวเองนะฮะและแน่นอนเรามีสาวโสดมาจอยกับเราหนึ่งคน
ขอต้อนรับน้องแป้งค่ะ นั่นเองคะหอมว่าพอเราเนี่ยเข้าสู่ช่วงเกษียณแล้วอะมันเป็นช่วงเวลาที่หลายคนกังวลเรื่องค่าใช้จ่ายเหมือนกันนะคะ
กับ ใช่ครับโดยเฉพาะเรื่องการเงินที่รายได้ประจำเนี่ยอาจจะลดลงแต่ว่ารายจ่ายยังคงมีอยู่นะครับ
แต่จะดีแค่ไหนคะถ้าผู้สูงอายุเนี่ยสามารถมีเงินสำรองไว้ใช้ยามจำเป็นได้โดยไม่ต้องกังวล
นี่แหละครับคือเหตุผลที่ธกสมีสินเชื่อบำเหน็จตกทอด
สินเชื่อนี้นะคะช่วยผู้ที่ได้รับบำนาญหรือว่าบำเหน็จรายเดือนนะคะมีเงินก้อนไปใช้จ่ายตามความต้องการด้วยวงเงินสูงสุด หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ของหนังสือรับรองสิทธิค่ะ
ดอกเบี้ยปีแรกเพียง สามจุดสี่สี่เปอร์เซ็นต์ ต่อปีและยังผ่อนได้ยาวสูงสุด สี่สิบ ปีเลยล่ะครับ
ทำให้ผู้สูงอายุนะคะสามารถใช้ชีวิตได้อย่างอิสระโดยไม่ต้องรู้สึกว่าตัวเองเป็นภาระ
เอาเป็นว่าถ้าใครมีคุณสมบัติครบอยากจะปลดล็อกความกังวลให้ชีวิตหลังเกษียณและสร้างความมั่นใจในทุกๆวันก็ไปขอสินเชื่อได้เลยครับที่ธกสทุกสาขาทั่วประเทศครับ
หรือว่าจะโทรไปปรึกษาก่อนก็ได้นะคะที่ call center ศูนย์ สอง ห้า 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 ศูนย์ ห้า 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 ได้เลยค่ะอย่าลืมนะคะกู้เท่าที่จำเป็นและชำระคืนไหวนะคะ
เพราะชีวิตที่ไร้กังวลคือชีวิตที่มีความสุขที่สุดครับหนุ่มโสดคนต่อไป
แต่ต้องยากไหมดูเลอค่าเกินไปไหม
นี่เป็น
มนุษย์ในความเป็นจริงไหม
ผมกำลังหานิยามดีๆเขาเป็น
เออเปิดเถอะถ้ามันนานขนาดนั้นอ่ะ
<laughs>
โอ้โห
โอเคเอามา
เข้าคือเออจินตนาการก็
หนุ่มโสดคนต่อไป
Try to catch up, try to catch up. You ain't never seen anything like Primo. Primo, Primo. That's just who we are. Best of the best, lay all the dinosaurs to rest. Whoa. Cutting up the foes when I'm pulling out the scissors. I'm the only one who can call myself a winner. Got me acting sweet till I whip you up for dessert. Best of the best, lay all the dinosaurs to rest. Whoa.
Hotter than the sun, to be sure, yeah, we double it. Y'all cannot compare, all this uh, yeah, we running it. We running it, yeah, we running it. 내가 세상을 흔들면 넌 Breaking at the top, no stops when I pull up. 지금 바로 시작 room in the 비만 내게 사는 세상은 항상 빛이 나 알아서 해 다 따라해 I keep peeking Peeking.
ใครอ่ะ
Peeking at me styling, everybody now they understand. Oh, yo, witnessing greatness in no two K, yeah. When it's all done, don't need to pretend. When it's all done, I laugh in the end. Never gonna miss my shot. And I pull up like that's my spot. 언제나 okay, 날 못 따라오지, no way. 이건 나의 spotlight. Everything I do is a one call it. Primo, 누가 뭐래도 Try to catch up, try to catch up. You ain't never seen anything like Primo. Primo, Primo. That's just who we are. Best of the best, they all the dinosaurs to rest. Whoa. Cutting up the foes when I'm pulling out the scissors. I'm the only one who can call myself a winner.
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับหนุ่มโสด
สวัสดีครับ
คุณอธิบายความรู้สึกหน่อยสิครับว่าเมื่อมายืนตรงนี้แล้วคุณรู้สึกยังไงครับ
ตื่นเต้นครับ มากๆครับผม
โอเค แต่คุณพร้อมใช่ไหมครับ
พร้อมครับ
มาแนะนำตัวให้สาวๆรู้จักกันหน่อยดีกว่าครับ
สวัสดีครับคิวนะครับฐานะวุฒิแพ่งกลิ่นครับเสาร์อาทิตย์มีแค่สองวันแต่กันและกันมีแค่สองเรานะครับ
โน ว้าว
เป็นคนขี้อายปะดูเขินๆเลย
ครับขี้อายครับ
อ๋อเป็นคนขี้อายดูแบบเออผู้ชายขี้อายน่ารัก
ครับ
ปกติเคยอยู่ท่ามท่ามกลางสาวโสดเยอะขนาดนี้ไหมฮะ
ไม่เลยครับตอนนี้สั่นมากครับ
เป็นเรื่องปกตินะที่ผู้ชายทุกคนมายืนตรงนี้แล้วจะสั่น
ครับ
อืมมันไม่ง่าย
คิดไหมว่าในรอบแรกเนี่ยสาวโสดจะดับไฟคุณขนาดไหนครับ
เกือบหมดมั้งครับนะ
เอาอย่างนั้นเลยครับทำไมคุณมองโลก
ทำไมอ่ะ ทำไมชีวิตรักคุณมันผิดหวังมาโดยตลอดเหรอ
ทำไมคุณมองโลกในแง่ร้ายจังเลยครับ
ไม่ไม่รู้เหมือนกันครับไม่เคยเจอเยอะขนาดนี้มันตื่นเต้นเกินไปอ่ะผมบอกไม่ถูก
อืม อ๋อมันกดดันอาจจะ
ใช่กดดันครับ
โอเคเอาละแสดงว่าผู้ชายคนนี้พร้อมรับทุกสถานการณ์นะ
ครับ
ชอบผู้ชายคนนี้เปิดไฟไว้แต่ถ้าไม่ใช่ดับไฟ
ดับไฟ
มาดู เอาล่ะในรอบแรกดับไปสิบเจ็ดคนเหลือสิบสามคนครึ่งครึ่ง
ครับผม
ไม่ได้ตื่นเต้นตกใจนะ
ไม่ตื่นเต้นครับ
เอาล่ะ ไหนไปดูซิสาวๆเขาคิดยังไงกับคุณบ้างแวะที่เจ้าเก๋ก่อนละกันทำไมคุณดับไฟอ่ะ
เพราะว่าเขาแบบบุคลิกภายนอกใช่ไหมคะแบบขนาดตัว
อย่าพยักนะกองยังไม่ได้ถ่ายเรา นี่ก็ประจำเลยโอเคเชิญฮะ
บุคลิกเขาอะค่ะก็คือเขาตัวประมาณหนูหนูอยากเป็นแบบว่าไอ้ตัวเล็กตัวน้อยบ้างค่ะแล้วก็บุคลิกการพูดเขาเหมือนเพื่อนหนูมาก
อ่า อ๋อ โอเค
ใช่ค่ะก็เลยเอ้ยหลีกเลี่ยงแบบ
ให้ความรู้สึกเป็นเพื่อนมากกว่า
ใช่ใช่ค่ะ
อ่ะไดน่าตาคุณแล้วครับ
ค่ะ
ทำไมคุณดับไฟครับ
หนูไม่ชอบคนตัวเล็กกว่า
อื
ใช
มโอเค
่ หนูอยากให้เขา เนี่ยอย่างนี้หนูหนูยกแขนไม่ได้อ่ะน้าเน็กอย่างเงี้ย
อ๋ออยากให้เขามีแบบอบลงอบไลอะไรประมาณนี้
ใช่ประมาณนั้นค่ะ
ต้อง
นะ
คุณดับไฟ
หนูยืนข้างเขาแล้วเหมือนหนูจะสูงกว่า
อืม
เขาตัวเล็กเกิน
โอเค เอาอย่างนี้ ถ้าเหตุผลว่าตัวเล็กกว่ายกมือ อ๋อแต่คุณเปิดไฟยังเปิดไฟอยู่นะ คือดับไม่ทันอ่ะ <laughs> อ่ะถามดีๆคุณดับไฟ
ตัวเล็กมาก
แต่คุณไม่ต้องโกรธได้ไหมคุณไม่ต้องโกรธได้ไหมคุณไม่ได้เป็นคนให้กำเนิดและเลี้ยงดูเข้ามาคุณไม่ต้องโมโห
โกรธแล้วยังไม่เจอคนในสเปคเลย
เออก็รอไปก่อนรอไปก่อน
ไม่เอาอะเจอแต่น้าหนูเบื่อ
อ่ะใครก็ได้ช่วยขึ้น Facebook ดีๆหน่อยนะ
ไอคนในสเปคมาสเปคเราสูงเขามาเขาก็ไม่เลือกเราไง
ช่วยขึ้น Facebook ดีๆให้รถทัวร์ไปจอดเล่นกันหน่อยสิเออไม่ใช่ก็ไม่ใช่ไม่ต้องโกรธสิแต่บอลลูนคุณยังเปิดไฟนะ
ใช่ค่ะก็รู้สึกว่าตั้งแต่เขาเดินมาเขากลิ่นดีค่ะ กลิ่นหอม
โอเคหลายคนอาจจะบอกว่าตัวเล็กแต่กลิ่นใช้ได้ก็เก็บไว้ดูก่อน
ใช่ก็แบบอยากจะเปิดโอกาสด้วยแล้วเขาดูเป็นคนที่สุภาพ
อ่า
ใช่
โอเคสาวโสดคนใหม่ครับแป้ง
ค่ะ
มาถึงไม่ทันไรคุณออกจากเกมการปิดไฟคือการออกจากเกมไปเลยนะฮะ
ก็จริงๆเรารู้จักกันค่ะ
อ๋อรู้จักกัน โอเค อ่ะแต่คุณห้าม spoil ผลงานแต่ไม่น่าจะทันแล้วเพราะว่าสองคนนี้ดับไฟไปแล้วนีอาแต่คุณยังเปิดไฟ
ให้เหตุผลเดียวกับพี่บอลลูนคือกลิ่นน้ำหอม บวกหนึ่งเสื้อผ้าบวกอีกหนึ่งก็เลยยังไม่รีบปิดก็ได้เดี๋ยวโดนด่าว่าไม่เปิดใจ
เผื่อเขาจะมีอะไรน่าสนใจซุกซ่อนอยู่ มิกเซอร์
นะดูหนูและดูเขาเราบอบบางและถ้าเราอยู่ด้วยกันเราจะเหมือนคนไม่มีเงินกินข้าว
มันจะดูผอมแห้งแรงน้อยทั้งครอบครัว มันจะดูไม่มีจะกินทั้งครอบครัวอ่ะบางทีคุณผู้ชมต้องแยกให้ดีระหว่างหุ่นดีกับไม่มีจะกันนะฮะ มันเส้น
อยู่ในอย่างหลัง
อ่ะแต่อย่างน้อยๆก็มีคนเปิดไฟอยู่บ้างแหละยกเว้นมากี่ที่ดับไฟไม่ทัน <laughs> ฟังให้คุณยังเปิดไฟนะ
คือชอบผู้ชายตัวเล็ก
โอเค
เออคุณฝ้ายเขาบอกตั้งนานแล้วเขาชอบผู้ชายตัวเล็ก
แล้วอีกอย่างก็คือเหมือนหมากระเป๋าอะพกพาง่าย
ไม่ดีกันเลย
เดี๋ยวนะ นี่เป็นพลังบวกเชิงลบมาก
ไม่
เขาควรจะดีใจใช่ไหมเอออย่างน้อยเหมือนหมากระเป๋าวะ
ไม่ใช่นะคือแบบน่ารักกระมุกกระมิจุจิอะไรอย่างเงี้ยนะเออ
โอปอ คุณทำหน้าตาเหมือนมาออกโหนกระแสนะครับคือดูมีความสุข
เข้าเรื่องเลยนะทุกคนอาจจะมีปัญหาเรื่องความสูงแค่เราทำอย่างนี้
อืม
แล้วก็เตี้ยลงสามเซตแล้วนะ
โอเค
แล้วก็คุยเรื่องอื่นกันต่อค่ะเขาน่ารัก
อ่า
เสียงเขาอะแบบน่ารักมากแบบฟังแล้วแบบหนูอยากฟังตอนกลางคืนอะ
อ่า
เสียงน่ารักเนาะนี่ว่าเสียงเขาน่ารักมีเสน่ห์
เขาดูมันแล้วมันบอกนิสัยเขาได้นะว่าเขาเป็นผู้ชายน่ารักไหนนะลองพูด
สวัสดีครับ
เห็นอันนี้ดูดุไปอันนี้เป็นผู้ชายโหดๆไม่น่ารักแหละอันไหนลองพูดสิคะ
สวัสดีครับ
โอ้ยน่ารั
เดี๋ยวนะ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  สวัสดีครับ
อุ้ยดุมาก
อ่ะ
สวัสดีครับ
อุ้ยน่ารัก ไอ้เต้า
อีกอีกทีนะเผื่อคุณผู้ชมทางบ้านจะแยกไม่ออกสวัสดีครับ
โอ้โหเหมือนพ่อแก่ดุ
สวัสดีครับ
น่ารัก มากระเป๋า
บอกเหมือนพ่อแก่ เซี่ยงไฮ้คุณยังเปิดไฟนะครับ
อ๋อเคยบอกไปแล้วว่าหนูชอบคนยิ้มหวานแล้วพี่เขายิ้มหวานมากน่ารักมาก แล้วเขาตอนที่พี่เขาพูดเขาดูแบบถ่อมตัวมาก
อะไรข้างบ้านนี่คืออะไรยังไงยิ้มอะไรนะ ยิ้มกระชากใจ
เขายิ้มเนี้ย
เส้นเอ็นอาจจะเป็นเฉยๆหรือเปล่า เขาเก่งๆเออเขิน
ไปดีกว่าผมโพเดียมหลังนี้ toxic toxic นี่เป็นแบบสาวโสดในย่าน toxic โอเคนี่เนยคุณเปิดไฟ
เขาดูแบบ น่าจะเชื่อฟังอ่ะคือแบบว่าเป็นคนดูอ่อนน้อมถ่อมตนนะคะแล้วก็
เดี๋ยวแป๊บนึงนะแป๊บนึงนะแป๊บนึงนะเขาดูน่าจะเชื่อฟัง คุณมองหาคุณมองหาอะไรบนเวทีนี่ฮะ
ก็มองหาคนที่ดีและเหมาะสมกับดิฉัน
อ่า
อยู่แล้ว
ทำไมคุณจะต้องทำหน้าสู้คนขึ้นมาทำไม
ก็ดิฉันต้องการคนที่เหมาะแล้วก็คู่ควรที่ไม่ก้าวร้าวแก่มีหนวดใส่แว่น
จบแล้วใช่ไหมสิ่งที่หล่อนอยากพูดน่ะ
จบแล้วเพราะฉันต้องการพูดกับเขาว่าฉันโสดและก็เหมาะสมแล้วก็อารมณ์ดีเป็นบางครั้งบางครั้งก็วุ่นวายโวยวายหวีดร้องขอความช่วยเหลือ คุณลุงคะ ช่วงนี้ดิฉันไม่อยากกินไก่ทอดนะคะช่วยเดินถัดไปเลยค่ะ
ผู้พันแซนเดอร์
ดิฉันไม่หิวไก่ค่ะ
ฉันอยากคุยกับเธอนะแตงกวาแต่ฉันไม่ชอบเพื่อนบ้านเธอ ฉันจะไม่คุยกับเธอด้วยฉันจะไม่ชอบเพื่อนบ้านเธอ เฮเลนคุณดับไฟ
ปกติหนูไม่ได้ซีเรียสว่าคนจะตัวเล็กกว่าแต่เขาดูไซส์เล็กแล้วหนูดูใหญ่กว่า
อ๋อโอเค
แล้วแบบว่า
หุ่นมันไปกันไม่ได้จริงๆ
ใช่มันไปกันไม่ได้แต่ว่าหนูก็ชอบเขาแต่ว่าเขาตัวตัวเล็กมาก
อืม กรอยผมคงไม่ต้องถามใช่ไหม คุณเคยมีปัญหาเรื่องหุ่นเหมือนกันใช่ไหม
ก็ใช่แล้วก็ทรงเขาดูเหมือนแมนกรีดอะ
ยังไง
กอยมองใครมันเป็นเกย์ไปหมด
เขามาดูเขาดูเหมือนอะไรนะ
แมนกรีดอะ
แมนกรีดอ่ะคุณอธิบายหน่อยสิ
ก็แบบ
ดูเป็นเกย์ดูเป็นสาว
โอเคโอเคแหวนแต่คุณไม่ดับไฟแฮะ
ไม่ดับเพราะว่าเขาหอมกลิ่นตัวเขาหอมแล้วก็เขาเสียงแบบน่ารักไงก็เลย ไม่มีปัญหา
เสียงเขาน่ารักตัวไหนเสียงเขาปกติมากเลยอ่ะ
เอาผู้หญิงเขาตกหลุมรักเสียงอย่างน้าไม่ได้หรอก
อ่าอ่าก็ได้โอเคโอเค
หนูบอก
การ คงจะมีแต่การเท่านั้นที่อยากจะพูดจาดีๆกับผม
ใช่ค่ะ
คุณเปิดไฟไว้อ่ะ
ที่จริงเขาไม่ใช่สเปคหนูเลยแต่ว่าหนูแอบเห็นรอยสักของเขาคิดว่าเราน่าจะเข้ากันได้หรือชอบสไตล์เดียวกัน
อ๋อโอเค เขามีอะไรซุกซ่อนอยู่บางอย่าง
ใช่
ว้าว
เขาใส่เสื้อแขนยาวตามซุกซนเหลือเกินนะครับ
แตงกวา
ค่ะนะ
นี่ฉันจะไม่ชอบเพื่อนบ้านเธอแต่ฉันจะต้องแวะคุยกับเธอสักนิดหนึ่งทำไม
ก็ คือหนูชอบผู้ชายที่แบบยิ้มแล้วดูมีเสน่ห์ยิ้มแล้วแบบมันน่ารักอะไรเงี้ยก็เลยแบบ ตกหลุมรัก
อืมเอาละหนุ่มโสด ผู้จะเห็นแล้วว่าสาวโสดในซีซั่นนี้พวกเธออำมหิตโหดเหี้ยมปากคอเลาะร้ายมาก แต่ขอให้คุณยืนหยัดอยู่ตรงนี้ เหมือนที่ผมยืนหยัดอยู่ตรงนี้มาสิบห้าปีแล้ว
ก็โดนถากถาง
เชิดหน้าอย่างทรนงแม้ใครจะถากถางแม้ใครจะวิจารณ์สังขารเราว่าตัวเล็กว่าเตี้ยว่าตะแมะแคะว่าหน้าเหมือนจิ้งเหลน
ว่าเราเป็น
ขาลอย
ไอ้หนวดพ่อแก่เสียงดุอีหยาบคาย
กูนี่กู
ขอโทษค่ะ
กู แต่ใดๆก็ตามแต่ยอมรับว่ากลิ่นเขาดีมาก
ครับ
ฉันขอดมแกชัดๆหน่อยได้ไหม
หนูจะไม่ห้าม
มันจังเลยอ่ะ
กูรับไม่ได้ พอแล้ว โอ๊ยพอแล้ว
ทำความรู้จักผู้ชายคนนี้ให้มากขึ้นและอย่าเพิ่งดับไฟนะครับไปเลยสาวๆ